ตกปลาลุ้นของ rare ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาเดี๋ยวคลิปนี้ซอยย่อยเรื่องของกิจกรรมตกปลาอาจจะยังไม่รู้นะฮะเราเล่นไปเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยมันง่วงนอนเราก็อายุระดับหนึ่งแล้วเนาะ อ่าก็เยอะแล้วแหละพูดง่ายๆนะมีคนบอกว่าผมแก่แล้วก็ต้องยอมรับปีนี้ก็ยี่สิบสองแล้วนะครับพูดเรากระดากปากกันเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันในเรื่องของ Fishing เอ เอฟ เค System นะครับและหลายเกมก็จะใช้คำว่า เอ เอฟ เค เนาะวิธีการง่ายๆนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูวิธีการมาดูก่อนครับว่าเจ้าตัว Fishing เอ เอฟ เค System เนี่ยเราได้อะไรบ้าง
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
มันจะมี mission หรือภารกิจทั้งหมด สาม อย่างนี้ เพื่อนๆจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ หรือทำทั้งหมดไปด้วยกันในวันหนึ่งก็ได้ครับ แต่ทำได้วันละหนึ่งครั้ง เริ่มแรกนะฮะการตกปลาแบบแรกคือ สิบห้า นาทีสามารถทำได้วันละ สาม ครั้ง โอเคไหมฮะ ก็คือตก สิบห้า นาทีเสร็จ ตก สิบห้า นาทีเสร็จ ตก สิบห้า นาทีเสร็จนะสามรอบ แล้วก็อันต่อไปครับ หนึ่ง ชั่วโมงทำได้วันละครั้ง และ สอง ชั่วโมงทำได้วันละ หนึ่ง ครั้งเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือการตกปลาของเซเวกานะครับ มีทั้งหมด สาม แบบ การตกปลาจะมีหลายเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพ่อค้า เมืองอิสูด เมืองพายอน แล้วก็เมืองฮอนเทล่า พ่อค้าก็มี เดี๋ยวเราไปดูกัน เมืองพ่อค้าไปที่ไหน บางคนบอกว่าอ่ะเราตกได้อะไร เออ ผมลืมบอกไป การตกนะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราตกแบบ สิบห้า ทีได้วันละ สาม ครั้งถูกไหม โอกาสที่เราจะตกได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ Big Mom Score มีโอกาสได้ Big Mom Score เป็นกาชาปองเนาะ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะครับ มันสุ่มนะ แล้วก็ยังสุ่มปลาอีกนะครับ เป็นตัวปั๊มปลาเนาะ โดยใช้เจ้าตัว Idle Fish หรือเจ้าตัวเบ็ดตกปลาเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง ชิ้นต่อการตก สิบห้า ทีหนึ่งครั้ง ต่อไปข้อที่สองคือ หนึ่ง ชั่วโมง ใช้เจ้าตัวเบ็ดตกปลาอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้น มีโอกาสตกได้แบบนี้ก็ถือว่าลุ้นการ์ดเหมือนกันนะ ต่อไปนะเป็นอันสุดท้ายแล้ว การตกปลาแบบ สอง ชั่วโมงทำได้หนึ่งครั้งเหมือนกันเนาะ ใช้เจ้าตัวเบ็ดตกปลาอยู่ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ก็คือจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ การตกแบบนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงเนาะ ก็คือถ้าเกิดเราเลเวล หนึ่งถึงสี่สิบเก้า จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มาส่วนหนึ่ง แล้วก็จะได้เจ้าตัวปั๊มปลามา สี่ร้อย ชิ้น ถ้าเกิดเราเลเวล ห้าสิบถึงเก้าสิบเก้า เนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นแบบไม่มี วี ไอ พี ได้รับ อี เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนถ้าเกิดใครมี วี ไอ พี ก็จะได้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงก็จะได้เจ้าตัวปลามาด้วย สี่ร้อย ชิ้น โอเค ถ้าเรารู้แล้ว ทีนี้ผมจะพาไปดูทั้งการซื้อแล้วก็การตกปลาด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยให้เราว้ามาที่เมืองอาเดอร์บาลัน เอ้ยไม่ใช่เมืองอวตารนะครับ เมืองพ่อค้าโธ่ ไปบ่อยนะ <laughs> อยู่นั่น โอเค เมืองพ่อค้านั่นเองเนาะ เดี๋ยวเปิดแบบให้ดูนะครับ จากคาฟ้านะ เดินทางขวาออกมาแล้วก็เดินตรงขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นจุดแดงๆตรงท่าเรือไหมครับ ที่เราจะวาร์ปไปยังเมือง อิสูดได้แล้วก็เมืองซื้อธนูไฟได้นะครับ ไปดูในคลิปได้เนาะ ใครที่จะซื้อธนูไฟธนูเงินนะครับ ทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ นี่เห็นไหมคนตกปลาเยอะด้วยนะโอ้ยเยอะมากเลย เอาเรื่องเราสามารถ warp ไปยังเกาะเต่าได้ก่อนที่เราจะไปตกปลานะครับให้เราเดินออกด้านซ้ายก่อนนิดนึงตรงนี้การซื้อเบ็ดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อจากเจ้าตัวเชฟนะตัวนี้ตัวนี้แล้วก็กด buy ซื้อไปเลยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ อ่าให้เพื่อนๆเนี่ยกดซื้อมันซึ่งเจ้าตัวเบ็ดตกปลานะครับอันละหนึ่งหมื่นเซนีแต่ถ้าเกิดเราซื้อจากตัวพ่อค้าแม่ค้าราคาลดลงไปหรือไม่ถ้าเกิดใครยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้านะครับแต่ว่ามีเงินอ่ะเอามีเงินเอาไงอ่ะ <laughs> สามารถเดินมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเพียบเลยไหม เออนี่นี่นี่เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้าเขาขายกันอยู่นะโอเคแล้วพอเราซื้อมาแล้วนะครับยกตัวอย่างแล้วกันผมมีตังค์ไหมเดี๋ยวผมซื้อเลยก็ได้นะจริงๆผมก็มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวซื้อก่อนแล้วกันผมซื้อจากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เนาะหนึ่งชิ้นนะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วให้เราเดินมาตรงนี้นะฮะโอ้โหไม่คนเยอะจังเลยวะ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะฟึบ เพื่อนๆเห็นปลาตรงนี้ใช่ไหม อ่าให้เรากดนั่งก่อนนะครับแนะนำว่าต้องนั่งครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากดคุยไปแล้วมันเริ่มนับเวลาเราเดินปุ๊บมันหายเลยนะฮะบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งก่อนแล้วก็คลิกที่ตัวปลาตัวนี้นะครับคลิกไป item มีมากเกินไป <laughs> โอเคเราจะต้องใส่ของให้มีน้ำหนักน้อยแล้วก็จำนวนของน้อยด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องสุ่มของให้เราด้วยเนาะโอเคงั้นผมขออนุญาตเก็บโอ้ขนาดผม เนี่ยขนาดผมมีของไม่เยอะนะทำไมมันไม่ได้วะโอ้โหเก็บเยอะมากเพื่อนๆต้องเก็บมาก่อนเลยนะบอกเลยเก็บให้เยอะๆที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแล้วกันทั้งน้ำหนักทั้งของเลยนะโอ้โห ต่ำกว่ายี่สิบชิ้นนะถ้าผมแนะนำนะให้ต่ำกว่ายี่สิบชิ้นนะครับน้ำหนักให้ต่ำกว่าถ้าเป็นไปได้ก็สักสองร้อยไหม ห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ผมน้ำหนัก อยู่ที่เก้าร้อยดูที่ว่าทำยังได้อยู่ไหมนะเดี๋ยวลองดูนะครับลองคุยดูนะ อ่าได้แล้วได้แล้วเก้าร้อยต่ำกว่า หนึ่งพัน แล้วก็ของจะต้องมีน้อยกว่าสักยี่สิบชิ้นเนาะพอเราคลิกมาแล้วนะขึ้นแบบนี้มานะครับให้เราเนี่ยกดเลือกเอาเลยตามที่เราจะตกผมลองตกสิบห้านาทีนะครับกดโอเคไป มันจะขึ้นแบบนี้เลยบนหัวเพื่อนๆเห็นไหมบนหัวขีดดำๆเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นสีเขียวๆแล้วมันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาว่าเราตกเสร็จแล้วนั่นแหละคือเสร็จได้ของอย่าเดินนะตอนนี้อย่าแบบกดเดินเห็นไหมทุกคนจะนั่งหมดเลยนะครับอย่าเดินนะบอกก่อนอย่าบอกก่อนนะอืมบางคนเลี้ยงแมวไงแมวมาคลิกเดินเลยให้ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นขยันซอยเนาะใครที่กำลังตกปลานะครับลองดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยน้อยเนี่ยฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็มีคำถามนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบเดินพาไปดูนู่นเนี่ยสามารถทิ้งข้อความอยู่ในล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนขอทุกคนโชคดีครับ